สวัสดีครับผู้เจริญธรรมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่พุทธศาลา
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ลองหลับตาลงสักครู่แล้วเหงี่ยหูฟัง คุณได้ยินเสียงอะไรบ้างครับ บางทีอาจเป็นเสียงจอแจของเมืองใหญ่ เสียงลมแผ่วๆ หรือเสียงแห่งความเงียบ แต่ถ้าเราย้อนเวลากลับไปได้กว่า สองพันห้าร้อย ปี ณ ริมฝั่งแม่น้ำคงคาอันยิ่งใหญ่ เราจะได้ยินเสียงอีกแบบหนึ่ง เสียงสิ่วที่กระทบหิน เสียงค้อนที่ตอกลงบนไม้ เสียงผู้คนนับพันโห่ร้องให้จังหวะประสานกันเป็นหนึ่งเดียว กลิ่นฝุ่นดินคละคลุ้ง ปนกับกลิ่นเหงื่อและไอแดดร้อนระอุแห่งชมพูทวีป ที่นี่คือปาตลิคาม หมู่บ้านเล็กๆ ที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของตัวเองไปตลอดกาล ในเวลานั้น ปาตลิคามไม่ใช่เมืองใหญ่ แต่คือจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่อาจตัดสินอนาคตของมหาอำนาจสองแคว้น แคว้นมคธภายใต้การนำของพระเจ้าอาชาตศัตรูผู้เกรียงไกรกำลังเผชิญหน้ากับแคว้นวัชชีที่แข็งแกร่ง การสร้างป้อมปราการที่นี่จึงไม่ใช่แค่การก่ออิฐฉาบปูน แต่มันคือการเดิมพันอนาคตของแคว้น สองมหาอำมาตย์ผู้ชาญฉลาดที่สุดแห่งยุค สุนีทะและวัสการะ คือแม่ทัพของงานก่อสร้าง พวกเขากำลังสร้างกำแพงเพื่อป้องกันมนุษย์ แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่าในสายตาของบุรุษผู้ยิ่งใหญ่อีกท่านหนึ่ง ที่กำลังทอดพระเนตรอยู่ณที่แห่งนั้น การก่อสร้างนี้มีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นมากนะ บุรุษผู้นั้นคือ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์เสด็จมาถึงพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ ท่ามกลางความวุ่นวายและเสียงดังของการก่อสร้าง พระองค์กลับทรงเห็นในสิ่งที่ตาเนื้อของคนทั่วไปมองไม่เห็น ด้วยทิพยจักษุหรือดวงตาแห่งทิพย์ พระองค์ทรงเห็นภาพอันน่าอัศจรรย์ เหล่าเทวดาผู้มีศักย์ใหญ่นับหมื่นนับแสนตนกำลังเหาะลอยอยู่เหนือแผ่นดินปาตลิคาม พวกเขากำลังจับจองพื้นที่ เหมือนสถาปนิกที่มองไม่เห็นกำลังร่างแบบแปลนของเมืองในอนาคต พระองค์ตรัสกับพระอานนท์ว่า อานนท์ เธอเห็นหรือไม่ ณ ที่แห่งนี้ เทวดากำลังจับจองพื้นที่กันอยู่ พระองค์ทรงชี้ให้เห็นว่า ในบริเวณที่เทวดาชั้นสูงจับจองนั้น ในอนาคตจะเป็นที่ตั้งเรือนของเหล่ากษัตริย์และมหาอำมาตย์ ส่วนบริเวณที่เทวดาชั้นรองลงมาจับจอง ก็จะกลายเป็นย่านของพ่อค้าวานิชและสามัญชน นี่ไม่ใช่แค่ภาพนิมิต แต่คือพุทธทำนายถึงผังเมืองและโครงสร้างทางสังคมของมหานครที่ยังไม่เกิดขึ้นด้วยซ้ำ มันคือการบอกว่าเมืองนี้จะไม่ได้เป็นแค่ป้อมปราการทางการทหาร แต่จะกลายเป็นศูนย์รวมของผู้คนทุกชนชั้น เป็นมหานครที่มีชีวิตชีวาและรุ่งเรืองอย่างถึงที่สุด สองมหาอำมาตย์เมื่อทราบข่าวการเสด็จมาของพระพุทธองค์ ก็รีบเข้าเฝ้าด้วยความเลื่อมใส และได้กราบทูลอาราธนาให้พระองค์ และภิกษุสงฆ์เสวยภัตตาหารในวันรุ่งขึ้น ณ พลับพลาที่พัก ซึ่งเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆ และในคืนนั้นเองครับ ที่ชะตาของเมืองนี้ได้ถูกผนึกเข้ากับพระพุทธศาสนาอย่างสมบูรณ์
รุ่งเช้าวันต่อมา ภายในพลับพลาที่พักแห่งใหม่ กลิ่นเครื่องเทศหอมกรุ่นลอยอบอวล สุนีทะและวัสการะมหาอมาตย์ได้จัดเตรียมภัตตาหารอันประณีตไว้ถวายแด่พระพุทธองค์ และเหล่าภิกษุสงฆ์ด้วยตนเอง ทุกอย่างถูกจัดเตรียมด้วยความเคารพสูงสุด เมื่อพระพุทธองค์ฉันภัตตาหารเสร็จสิ้น พระองค์ไม่ได้เพียงแค่กล่าวอนุโมทนา แต่ได้ทรงแสดงธรรมโปรดมหาอมาตย์ทั้งสอง โอวาทในวันนั้นลึกซึ้งและมีความหมายยิ่งนัก พระองค์ตรัสสอนถึงอานิสงส์ของการถวายทานแด่ผู้ทรงศีล และที่สำคัญคือการอุทิศส่วนกุศลนั้นให้แก่เหล่าเทวดาที่สถิตณสถานที่นั้นๆ บัณฑิตผู้มีปัญญา เมื่อจะสร้างที่อยู่อาศัยในที่ใด พึงนิมนต์ผู้ทรงศีลมาฉัน แล้วอุทิศทักษิณาทานแก่เทวดาในที่นั้น เทวดาเหล่านั้นเมื่อได้รับการบูชา ก็จะบูชาตอบ เมื่อได้รับการนับถือ ก็จะนับถือตอบ นี่คือหลักการแห่งความสัมพันธ์เกื้อกูลกัน ระหว่างมนุษย์และภพภูมิที่มองไม่เห็น และเป็นการวางรากฐานทางจิตวิญญาณให้กับเมืองที่กำลังจะเกิดใหม่นี้ เมื่อพระพุทธองค์จะเสด็จกลับ สองมหาอมาตย์ได้เดินตามไปส่งด้วยความอาลัย พร้อมกับปณิธานที่เกิดขึ้นในใจว่า วันนี้ประตูที่พระสมณะโคดมเสด็จออกไป เราจะตั้งชื่อว่า ประตูโคตมะ และท่าที่พระองค์ทรงข้ามแม่น้ำคงคา เราจะตั้งชื่อว่า ท่าโคตมะ ประตูที่พระองค์เสด็จผ่านในวันนั้น จึงได้ชื่อว่า ประตูโคตมะมานับแต่นั้น เป็นดั่งประตูแรกที่เปิดรับพระพุทธศาสนาเข้ามาสู่หัวใจของเมืองนี้อย่างเป็นทางการ และจากประตูนี้เอง การเดินทางสู่ฉากต่อไปอันน่าอัศจรรย์กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ณริมฝั่งแม่น้ำคงคาที่เชี่ยวกราก
ลองจินตนาการภาพตามนะครับ ท้องฟ้ามืดครึ้มไปด้วยเมฆฝน สายฝนโปรยปลายลงมาอย่างหนัก จนแม่น้ำคงคาเอ่อล้นเต็มเปี่ยมเสมอขอบฝั่ง กระแสน้ำสีขุ่นไหลเชี่ยวกรากน่ากลัว ผู้คนจำนวนมากที่ต้องการจะข้ามไปยังอีกฝั่ง ต่างวิ่งวุ่นหาเรือ หาแพ บ้างก็พยายามต่อทุ่นเพื่อจะข้ามไป เป็นภาพของความโกลาหล และความพยายามดิ้นรนของมนุษย์ในการเอาชนะธรรมชาติ แต่ท่ามกลางความสับสนวุ่นวายนั้นเอง พระพุทธองค์และหมู่ภิกษุสงฆ์ได้เสด็จมายืนอยู่ริมฝั่ง แล้วเหตุการณ์อันเป็นปาฏิหาริย์ก็บังเกิดขึ้น ในชั่วพริบตาที่คนฟานฟูกำลังสาละวนกับการหาเรือ พระพุทธองค์ พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ได้อันตรธานหายวับไปจากฝั่งนี้ และไปปรากฏขึ้นอย่างสง่างามที่ฝั่งตรงข้าม รวดเร็วดุจชายผู้มีกำลังเหยียดแขนที่คู้หรือคู้แขนที่เหยียดออก จีวรของพระองค์และเหล่าภิกษุสงฆ์มิได้เปียกปอนแม้แต่น้อย ผู้คนที่อยู่ทั้งสองฝั่งแม่น้ำต่างตะลึงงันในสิ่งที่เห็น ความโกลาหลหยุดลงชั่วขณะ ทุกสายตาจับจ้องไปยังภาพอันน่าอัศจรรย์นั้น นี่ไม่ใช่แค่การแสดงอิทธิฤทธิ์เพื่อความตื่นตาตื่นใจ แต่เป็นภาพเปรียบเทียบเชิงสัญลักษณ์ที่ทรงพลังอย่างยิ่งครับ มันคือการประกาศให้โลกรู้ว่าสำหรับพระองค์ผู้ทรงข้ามห้วงมหาสมุทรแห่งวัฏสงสารอันกว้างใหญ่ไพศาลมาได้แล้วนั้น การข้ามแม่น้ำคงคาทางโลกนี้ ย่อมเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยเท่านั้น ท่าน้ำแห่งนั้นจึงถูกขนานนามว่า โคตมะติถะ หรือท่าของพระโคดม เพื่อเป็นอนุสรณ์ถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้น และเป็นเครื่องเตือนใจว่าการข้ามที่แท้จริง คือการข้ามพ้นกิเลสและความทุกข์ด้วยธรรมะของพระองค์นั่นเอง
ณอีกฝั่งของแม่น้ำคงคาที่ซึ่งแผ่นดินยังคงชุ่มฉ่ำด้วยสายฝน พระพุทธองค์ได้ทอดพระเนตรกลับไปยังปาตลิคาม ที่กำลังคึกคักด้วยการก่อสร้าง และณวินาทีนั้นเองครับ ที่พระองค์ได้ทรงมีพุทธทำนายถึงอนาคตของสถานที่แห่งนี้อย่างสมบูรณ์ที่สุด พระองค์ตรัสกับพระอานนท์ด้วยน้ำเสียงที่เปี่ยมด้วยพระเมตตาว่า อานนท์ตราบใดที่หมู่ชนชาวอริยกะยังคงขยายตัว ตราบใดที่เส้นทางการค้ายังคงมุ่งมาสู่ที่นี่ ปาตลิคามนี้จักกลายเป็นปาตลีบุตร มหานครอันเลิศ เป็นศูนย์กลางแห่งการค้าขายแลกเปลี่ยน เป็นที่รวบรวมสินค้าจากทั่วทุกสารทิศ นี่คือคำยืนยันถึงความเจริญรุ่งเรืองอย่างถึงที่สุด ทั้งในแง่ของเศรษฐกิจและสังคม แต่เรื่องราวยังไม่จบเพียงแค่นั้นครับ ในขณะที่พระอานนท์อาจกำลังเปี่ยมล้นด้วยความยินดีในอนาคตอันสดใสของเมืองนี้ พระพุทธองค์กลับตรัสถึงอีกด้านหนึ่งของเหรียญ ด้านที่เป็นสัจธรรมอันหนีไม่พ้น พระองค์ตรัสต่อว่า อานนท์ แต่ถึงกระนั้น อันตรายสามประการจักมีแก่เมืองปาตลีบุตร คืออันตรายจากไฟ อันตรายจากน้ำ และอันตรายจากการแตกความสามัคคี ลองหยุดคิดสักครู่นะครับ เมืองที่กำลังจะยิ่งใหญ่ที่สุด กลับมีชะตากรรมแห่งความพินาศถูกตีตราไว้ถึงสามรูปแบบ ไม่ว่าจะถูกเผาผลาญด้วยเปลวเพลิงจนเป็นเถ้าถ่าน ถูกกระแสน้ำแห่งคงคาพัดพากลืนหายไป หรือที่น่ากลัวที่สุด คือการล่มสลายจากภายใน จากความขัดแย้งของผู้คนเอง
นี่คือบทเรียนเรื่องอนิจจังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบทหนึ่ง ไม่มีอะไรเที่ยงแท้ แม้แต่มหานครที่ยิ่งใหญ่ ก็ตั้งอยู่บนความเสื่อมสลายเป็นธรรมดา และนี่คือปฐมบทของเมืองปาตาลีบุตร เมืองที่ถือกำเนิดจากคำทำนาย และกำลังจะกลายเป็นเวทีสำคัญที่สุดฉากหนึ่ง ในประวัติศาสตร์ของพระพุทธศาสนา ที่ซึ่งความรุ่งเรืองและความเสื่อมจะขับเคี่ยวกันอย่างเข้มข้นในอีกหลายร้อยปีต่อมา
สองร้อยกว่าปีผ่านไป ราวกับสายน้ำในแม่น้ำคงคาที่ไม่เคยไหลย้อนกลับ กาลเวลาได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า พุทธทำนายนั้นแม่นยำเพียงใด จากหมู่บ้านปาตลิคาม บัดนี้ได้กลายเป็นปาตลีบุตร มหานครหลวง อันโอฬารแห่งจักรวรรดิมรยะ ที่แผ่อาณาเขตไปกว้างใหญ่ไพศาลที่สุดในประวัติศาสตร์อินเดีย ลองนึกภาพความยิ่งใหญ่ของมันดูสิครับ กำแพงเมืองที่ทอดยาวสุดสายตา ปราสาทราชมณเฑียรที่ทำด้วยไม้แกะสลักอย่างวิจิตร ถนนหนทางที่เต็มไปด้วยผู้คนหลากหลายเชื้อชาติ เสียงรถม้าและขบวนช้างศึกดังกึกก้อง ตลาดที่อัดแน่นไปด้วยสินค้าจากแดนไกล ปาตลีบทในยุคนี้คือศูนย์กลางของโลกอย่างแท้จริง และผู้ที่นั่งอยู่บนบัลลังก์แห่งมหานครนี้ คือบุรุษผู้จะเปลี่ยนกระแสประวัติศาสตร์ไปตลอดกาล พระเจ้าอโศก แต่ก่อนที่พระนามของพระองค์จะถูกจารึกคู่กับคำว่า มหาราช โลกได้รู้จักพระองค์ในอีกสมัญญาหนึ่งที่น่าพรั่นพรึงกว่านั้น คือ จันทาโศก หรืออโศกผู้โหดเหี้ยม ว่ากันว่าพระองค์ได้สังหารพี่น้องร่วมพระบิดาเกือบทั้งหมดเพื่อขึ้นสู่บัลลังก์ และได้สร้างคุกนรกขึ้นมาบนดิน เพื่อทรมานนักโทษอย่างแสนสาหัส ปาตลีบุตรในยุคต้นรัชกาลจึงเป็นเมืองที่งดงาม แต่แฝงไปด้วยความน่าสะพรึงกลัว กลิ่นอายของอำนาจเหล็กและความตายลอยคลักคลุ้งอยู่ทั่วไป แต่แล้วสงครามครั้งหนึ่งจะเปลี่ยนทุกอย่างไป สงครามที่จะเปลี่ยนจักรพรรดิผู้เหี้ยมโหด ให้กลายเป็นอุบาสกผู้เลื่อมใส และเปลี่ยนมหานครแห่งอำนาจ ให้กลายเป็นมหานครแห่งธรรมะ
สงครามครั้งนั้นคือสงครามเพื่อพิชิตแคว้นกลิงขะ ดินแดนที่มั่งคั่งและแข็งแกร่ง ซึ่งยังไม่ยอมสวามิภักดิ์ต่อจักรวรรดิเมารยะ พระเจ้าอโศก กรีธาทัพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา เข้าบดขยี้กลิงคะอย่างราบคาบ ชัยชนะเป็นของพระองค์อย่างเด็ดขาด แต่เป็นชัยชนะที่ต้องจ่ายด้วยราคาที่แสนแพง ลองนึกภาพตามนะครับ หลังจากฝุ่นควันแห่งสงครามจางลง พระเจ้าอโศกเสด็จตรวจดูสมรภูมิ สิ่งที่พระองค์เห็นไม่ใช่ภาพแห่งชัยชนะ แต่เป็นภาพแห่งความสยดสยอง ซากศพทหารและชาวบ้านกองทับถมนับแสนร่าง แผ่นดินชุ่มโชกไปด้วยเลือด จนแม่น้ำดยาที่ไหลผ่านกลายเป็นสีแดงฉาน เสียงร่ำไห้ของเด็กกำพร้าและหญิงม่ายดังก้องไปทั่ว ภาพนั้นได้กระแทกเข้าสู่มโนสำนึกของพระองค์อย่างรุนแรง พระองค์อาจจะชนะสงคราม แต่สิ่งที่พระองค์ได้สูญเสียไปคือความเป็นมนุษย์ ความว่างเปล่าและความรู้สึกผิดบาปอันมหาศาลได้กัดกินพระทัยของจอมจักรพรรดิ ค่ำคืนในพระราชวังที่ปาตลีบุตรของพระองค์หลังจากนั้น คงเต็มไปด้วยฝันร้ายและเสียงกรีดร้องจากกลิงคะ จากฉันทาโศก ผู้ไม่เคยลังเลที่จะสังหารใคร บัดนี้กลายเป็นบุรุษที่หัวใจแหลกสลาย และในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดนี้เอง แสงสว่างเล็กๆ ก็ได้ปรากฏขึ้น ในรูปของสามเณรน้อยรูปหนึ่ง นามว่านิโครธะ ผู้มีกิริยาอันสงบน่าเลื่อมใส การได้พบและสนทนาธรรมกับสามเณรน้อยรูปนี้ ได้จุดประกายแห่งความหวังขึ้นในใจของพระเจ้าอาสง พระองค์เริ่มศึกษาพระธรรมอย่างจริงจัง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางจากจักรพรรดิผู้พิชิตโลก สู่การเป็นธรรมาโศกราชผู้รับใช้พระธรรม
เมื่อจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในปัตตภีหันมานับถือพระพุทธศาสนา ผลที่ตามมานั้นใหญ่หลวงเกินกว่าใครจะคาดคิด พระเจ้าอโศกได้ทรงพลิกโฉมจักรวรรดิของพระองค์ นโยบายเพรีโคตรหรือเสียงกลองรบ ถูกแทนที่ด้วยธรรมโคตรหรือเสียงแห่งธรรม พระองค์ทรงสร้างโรงพยาบาล โรงทาน สั่งขุดสระน้ำ สร้างถนนหนทางเพื่อประโยชน์สุขของอาณาราษฎร และที่สำคัญที่สุด ทรงให้การอุปถัมภ์พระพุทธศาสนาอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน วัดวาอารามถูกสร้างขึ้นมากมาย ว่ากันว่าทรงสร้างเจดีย์และวิหารถึง แปดหมื่นสี่พัน แห่ง ทั่วทั้งจักรวรรดิ กรุงปาตลีบุตรกลายเป็นศูนย์กลางแห่งศรัทธาอย่างแท้จริง ลาภสักการะและสิ่งของบริจาคหลั่งไหลเข้าสู่วัดวาอารามต่างๆ ดุจสายน้ำ แต่นี่แหละครับ ที่เงาแห่งคำทำนายของพระพุทธเจ้าได้เริ่มทอดตัวลงมา อันตรายประการที่สาม อันตรายจากการแตกความสามัคคี เมื่อการเป็นพระภิกษุสงฆ์กลายเป็นสถานะที่สุขสบาย และได้รับการยกย่องสูงสุดในสังคม ก็ได้ดึงดูดผู้คนที่ไม่บริสุทธิ์ให้เข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ พวกเดียรัจฉีหรือนักบวชนอกศาสนามากมาย ที่เห็นแก่ลาภยศได้ทำการปลอมบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา พวกเขานำเอาลัทธิความเชื่อที่ผิดเพี้ยนของตนเอง เช่น ความเห็นว่าโลกเที่ยง หรือโลกขาดสูญเข้ามาปะปนกับคำสอนดั้งเดิม สร้างความสับสนและความแตกแยกอย่างรุนแรงในหมู่สงฆ์ พระภิกษุผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ไม่สามารถทำอุโบสถสังฆกรรมร่วมกับอลัชชีเหล่านี้ได้ วัดหลายแห่งต้องหยุดการทำสังฆกรรมไปนานถึงเจ็ดปี นี่คือวิกฤตการณ์ที่ร้ายแรงที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนา ศาสนจักรกำลังจะล่มสลายจากภายใน ณ ใจกลางกรุงปาฏลีบุตร
ข่าวความขัดแย้งและความเสื่อมเสียในคณะสงฆ์นี้ ได้สร้างความทุกข์โทมนัสให้แก่พระเจ้าอโศกเป็นอย่างยิ่ง พระองค์ผู้ซึ่งอุทิศทั้งชีวิตเพื่อทำนุบำรุงพระศาสนา จะทนเห็นพระธรรมคำสอนถูกบิดเบือนไปต่อหน้าต่อตาได้อย่างไร ในตอนแรก พระองค์พยายามจะแก้ไขปัญหาด้วยพระองค์เอง แต่ก็ยิ่งทำให้สถานการณ์เลวร้ายลง ความสับสนวุ่นวายได้แพร่กระจายไปทั่วเหมือนไฟลามทุ่ง ในยามที่สิ้นหวังนั่นเอง ที่มีผู้กราบทูลให้พระองค์ทราบถึงพระเถระผู้ทรงคุณอันยิ่งใหญ่รูปหนึ่ง ผู้ซึ่งเร้นกายอยู่ณขุนเขา ท่านคือ พระโมคคัลลีบุตติสะเถระ พระอรหันต์ผู้แตกฉานในพระไตรปิฎกและเปี่ยมด้วยปัญญาญาณ พระเจ้าอโศกได้เสด็จไปนิมนต์พระเถระเจ้ามายังกรุงปาตลีบุตรด้วยพระองค์เอง และณอโศการาม วัดหลวงที่พระเจ้าอโศกทรงสร้างขึ้นนั่นเองครับ ที่เวทีแห่งการชำระล้างพระศาสนาครั้งประวัติศาสตร์ ได้เปิดฉากขึ้น สิ่งนี้ถูกเรียกว่า การสังคายนาครั้งที่สาม การสังคายนาครั้งนี้ไม่เหมือนกับการประชุมทางวิชาการ แต่มันคือกระบวนการคัดกรองที่เข้มข้นและจริงจัง พระโมคคัลลีบุตติสะเถระได้ทำการสอบสวนทัศนะและความเชื่อของภิกษุแต่ละรูปด้วยตัวท่านเอง ผ่านคำถามที่คมคายและลึกซึ้ง ภิกษุรูปใดที่ตอบผิดไปจากหลักคำสอนที่แท้จริง ก็จะถูกคัดแยกออกไป และบังคับให้ลาสิกขา บรรยากาศในอโศการามช่วงนั้น คงเต็มไปด้วยความตึงเครียด แต่ก็เป็นความหวังครั้งสุดท้ายที่จะรักษาความบริสุทธิ์ของพระธรรมวินัยเอาไว้ หลังจากใช้เวลาคัดกรองอยู่นานนับเดือน ภิกษุปลอมจำนวนมหาศาลถึง หกหมื่น รูป ก็ถูกกำจัดออกจากศาสนจักร คงเหลือไว้แต่พระสงฆ์แท้ผู้มีความเห็นถูกต้องตรงกัน เปลวไฟแห่งพระสัทธรรมที่เกือบจะมอดดับ บัดนี้ได้ถูกจุดให้สว่างไสวขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ณ ใจกลางมหานครปาตาลีบุตร และจากการชำระล้างครั้งใหญ่นี้เอง ที่ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกำลังจะเริ่มต้นขึ้น
หลังจากการสังคายนาครั้งที่สามสิ้นสุดลง พระพุทธศาสนาในชุมพูทวีปก็กลับมาบริสุทธิ์และมั่นคงอีกครั้ง แต่พระโมคคัลลีบุตติสะเถระและพระเจ้าอโศกมหาราชมีวิสัยทัศน์ที่ไกลกว่านั้น ท่านทั้งสองตระหนักดีว่าการจะทำให้พระศาสนาดำรงอยู่ไปได้ถึง ห้าพัน ปีตามพุทธทำนายนั้น จะจำกัดขอบเขตอยู่แค่ในจักรวรรดิมารยะไม่ได้อีกต่อไป เปลวไฟแห่งธรรมนี้จะต้องถูกส่งต่อไปยังดินแดนอื่นๆทั่วโลก ณ ที่ประชุมสงฆ์ในกรุงปาตลีบุตรวันนั้นเองครับ ที่มติครั้งประวัติศาสตร์ได้เกิดขึ้น นั่นคือการส่งคณะพระธรรมทูตออกไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาในดินแดนต่างๆถึงเก้าสาย นี่คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ปาตลีบุตรจากที่เคยเป็นเพียงท่าข้ามแม่น้ำคงคาของพระพุทธเจ้า บัดนี้ได้ยกระดับตัวเองขึ้นเป็นท่าเรือที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก แต่ไม่ใช่ท่าเรือสำหรับส่งออกสินค้าหรือกองทัพ แต่เป็นท่าเรือสำหรับส่งออกแสงสว่างแห่งปัญญาและความเมตตา ลองนึกภาพขบวนพระธรรมทูตแต่ละสายสิครับ คณะสงฆ์ผู้มีเพียงบาทและจีวรเป็นสมบัติ แต่มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าจักรพรรดิใด ๆ สายหนึ่งมุ่งหน้าสู่ตอนใต้ของอินเดีย อีกสายหนึ่งบุกบั่นข้ามเทือกเขาหิมาลัยอันหนาวเหน็บ อีกสายหนึ่งเดินทางรอนแรมไปไกลถึงดินแดนของชาวกรีกในเอเชียกลาง และอีกหลายสายที่มุ่งหน้าไปยังดินแดนต่างๆ ที่ไม่เคยได้ยินชื่อพระพุทธเจ้ามาก่อน พวกท่านต้องเผชิญกับอุปสรรคนานับประการ ทั้งความลำบากในการเดินทาง ความแตกต่างทางภาษาและวัฒนธรรม และการต่อต้านจากผู้มีความเชื่อดั้งเดิม แต่พวกท่านก็ไม่เคยย่อท้อ เพราะสิ่งที่พวกท่านนำไปมอบให้ไม่ใช่คำสั่งหรือการบังคับ แต่คืออิสรภาพจากความทุกข์
และในบรรดาพระธรรมทูตทั้ง เก้า สายนั้น มีอยู่สายหนึ่งที่มีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์และจิตวิญญาณของพวกเราในดินแดนอุษาคเนย์แห่งนี้เป็นอย่างยิ่ง นั่นคือสายที่ แปด ที่มีจุดหมายปลายทางคือดินแดนอันไกลโพ้น ซึ่งถูกขนานนามในคัมภีร์ว่าสุวรรณภูมิ หรือแผ่นดินทองคำ คณะพระธรรมทูตสายนี้นำโดยพระเถระผู้ทรงคุณสองรูป คือพระโสณเถระ และพระอุตรเถระ การเดินทางของท่านทั้งสองนั้น น่าจะเต็มไปด้วยความยากลำบากยิ่งกว่าสายอื่นๆ เพราะต้องข้ามน้ำข้ามทะเลอันกว้างใหญ่ ลองจินตนาการถึงเรือเดินสมุทรในสมัยนั้น ที่ต้องฝ่าคลื่นลมมรสุมกลางมหาสมุทรอินเดียเป็นเวลาหลายเดือน ท่านคงได้เห็นทั้งความงดงามและความน่ากลัวของท้องทะเล เห็นทั้งหมู่ดาวที่ไม่เคยเห็นมาก่อน และเผชิญกับพายุที่พร้อมจะกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อท่านเดินทางมาถึงแผ่นดินสุวรรณภูมิ สิ่งที่ท่านพบเจอคือ ดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ แต่ผู้คนยังคงนับถือภูตผีปีศาจและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามธรรมชาติ ตามตำนานเล่าว่าในช่วงแรกที่ท่านมาถึงนั้น ผู้คนต่างหวาดกลัวและไม่เป็นมิตร เพราะเชื่อว่าท่านเป็นบริวารของนางยักษ์ตนหนึ่ง แต่ด้วยเมตตาธรรมและความอดทน พระเถระทั้งสองก็ได้แสดงให้เห็นว่า สิ่งที่ท่านนำมานั้นไม่ใช่ภัยอันตราย แต่คือความสงบสุข ว่ากันว่าพระเทศนากัณฑ์แรกที่ท่านได้แสดงโปรดชาวสุวรรณภูมิก็คือ พรหมชาลสูตร พระสูตรที่เปรียบเสมือนตาข่ายที่ดักจับความเห็นผิด หรือมิจฉาทิฏฐิทั้งปวง เป็นการปูพื้นฐานทางความคิดที่ถูกต้อง และเปิดดวงตาของผู้คนให้เห็นทางสว่างเป็นครั้งแรก และนั่นคือจุดเริ่มต้น คือเมล็ดพันธุ์แห่งธรรมะเมล็ดแรก ที่ถูกหว่านลงบนผืนแผ่นดินทองแห่งนี้
จากเมล็ดพันธุ์เล็กๆ ที่พระโสนะและพระอุตระได้หว่านไว้ในวันนั้น บัดนี้ได้เติบใหญ่กลายเป็นต้นพระศรีมหาโพธิ์แห่งศรัทธา ที่แผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงาแก่ผู้คนในดินแดนสุวรรณภูมิมานานนับพันปี คุณผู้ฟังลองมองไปรอบๆตัวสิครับ วัดวาอารามสีทองอาราม พระพุทธรูปที่เปี่ยมด้วยเมตตา เสียงสวดมนต์ที่ดังกังวาน ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามต่างๆ ที่หล่อหลอมชีวิตของพวกเรา ทั้งหมดนี้ล้วนมีจุดเริ่มต้นมาจากการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ณกรุงปาตลีบุตรในวันนั้น เป็นมรดกตกทอดทางจิตวิญญาณที่เราได้รับมาจากความเสียสละของบรรพบุรุษทางธรรมของเรา เรื่องราวของปาตลีบุตรจึงไม่ได้เป็นเพียงแค่ประวัติศาสตร์ที่อยู่ในหนังสือ แต่เป็นเรื่องราวที่ยังคงหายใจอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา มันสอนให้เราเห็นถึงวิสัยทัศน์ของพระพุทธเจ้า ที่มองเห็นอนาคตจากจุดที่เล็กที่สุด สอนให้เราเห็นถึงพลังแห่งการกลับใจของพระเจ้าอโศก ที่เปลี่ยนโฉมหน้าโลกด้วยการให้อภัยและความเมตตา และสอนให้เราเห็นถึงความกล้าหาญของเหล่าพระธรรมทูตที่ยอมสละความสุขสบายส่วนตน เพื่อมอบแสงสว่างให้แก่ผู้อื่น และที่สำคัญที่สุด เรื่องราวนี้ได้สะท้อนให้เห็นถึงความจริงของคำทำนายทั้งสองด้าน ปาตลีบุตรเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุด แต่ในที่สุดก็ต้องเสื่อมสลายไปตามกาลเวลา ส่วนหนึ่งก็มาจากภัยธรรมชาติ แต่ส่วนที่ร้ายแรงที่สุดก็คือการแตกความสามัคคีจากภายใน ซึ่งเป็นบทเรียนที่ยังคงทันสมัยและเป็นจริงเสมอไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าใดก็ตาม
ในท้ายที่สุดนี้ การเดินทางอันยาวไกลของปาตลีบุตร ได้พาเรามาถึงบทสรุปที่สำคัญที่สุด นั่นคือการย้อนกลับมามองดูท่าข้ามในใจของเราเอง ในวันนั้น พระพุทธองค์ทรงข้ามแม่น้ำคงคาด้วยพุทธานุภาพ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการข้ามพ้นจากโลกิยะสู่โลกุตระ หลายร้อยปีต่อมา พระเจ้าอโศกมหาราชทรงใช้มหานครปาตลีบุตร เป็นท่าเรือ เพื่อส่งธรรมะอันเป็นดั่งยานพาหนะ ให้ผู้คนได้ใช้ข้ามห้วงทุกข์ แล้ววันนี้แม่น้ำที่อยู่ตรงหน้าของเราแต่ละคนคืออะไรครับ มันอาจจะเป็นแม่น้ำแห่งความโลภที่ไหลเชี่ยวและไม่มีวันเต็ม แม่น้ำแห่งความโกรธที่ร้อนรุ่ม และแผดเผาทุกสิ่งที่ขวางหน้า หรือแม่น้ำแห่งความหลงที่มืดมิด และทำให้เราหลงทางเวียนว่ายอยู่ในความทุกข์ไม่รู้จบสิ้น เราทุกคนต่างก็เป็นนักเดินทางที่กำลังยืนอยู่ริมฝั่งของแม่น้ำสายนี้ คำสอนที่เริ่มต้นการเดินทางจากปาตลีบุตรเมื่อ สองพัน กว่าปีก่อน ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าในอดีต แต่มันคือเรือ คือแพ คือสะพานที่บรรพบุรุษของเราได้สร้างและส่งมอบต่อๆกันมาจนถึงมือเรา หน้าที่ของเราในวันนี้อาจไม่ใช่การสร้างเมืองที่ยิ่งใหญ่ หรือการเดินทางไปในดินแดนที่ห่างไกล แต่อาจเป็นเพียงการก้าวลงเรือลำนั้นด้วยความศรัทธา และเริ่มต้นการเดินทางข้ามแม่น้ำในใจของเราเอง เพื่อไปให้ถึงฝั่งตรงข้าม ฝั่งที่เรียกว่าความสงบสุข หรือนิพพาน การเดินทางของธรรมะจากปาตลีบุตรยังไม่เคยสิ้นสุด และมันจะเดินทางต่อไปในใจของผู้ที่เปิดรับ เหมือนกับที่สุนีธะและวัสการะได้เปิดประตูโคตมะต้อนรับพระพุทธองค์ในวันนั้น ขอบคุณสำหรับการเดินทางร่วมกันมาในวันนี้ครับ สวัสดีครับ
หากคุณอยากติดตามเรื่องราวเหล่านี้ต่อไป อย่าลืมกดติดตามพุทธศาลาเพื่อไม่พลาดตอนต่อไป กดไลค์หากคุณชอบมุมมองการนำเสนอเรื่องราวแบบนี้ และกดแชร์ให้เพื่อนๆที่อยากเห็นอีกด้านของความจริงเหมือนกัน สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปกับเรา พบกันใหม่ตอนหน้าในพุทธศาลานะครับ สวัสดีครับ